ครับทดสอบความคมของมีดเล่มนี้นะครับโดยช่าง Nirun นะครับผมใบยาวนะครับผม อยู่นี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับผม สันมีดนะครับหนานะครับอยู่ที่เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ด้ามนะครับทำจากรากไม้พยูงนะครับ ยุดหมุดกันหลุดหนึ่งจุดนะครับผม ตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับชุบแข็งด้วยบ่อเกลือนะครับ ลองตัดไม้ไผ่แห้งดูนะครับ ตันๆเลยนะครับผม อยู่ที่แปดร้อยนะครับเล่มนี้นะครับผม ลองตาไม้ไผ่ดูนะครับ จะอยู่หรือจะไปนะครับผม โอเคนะครับ ลองตัดกระดาษดูนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับผม อยู่ที่แปดร้อยนะครับเล่มนี้ ลองไม้แข็งดูนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผม เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้ ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผม แปดร้อยนะครับผม ขอบคุณครับ